สนับสนุนโดย AIS วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover 500
มีงานบ้านใดคอยก็ไปละเที่ยวเป็นประจำ
ความรู้สึกเราเครียดกันไหมหรือว่าเราเหนื่อยกันไหมหรือเราท้อกันไหม
มีคนท้อต้องมีคนปลอบครับ ถ้ายิ่งคนหนึ่งเสียใจอีกคนหนึ่งไปซ้ำเติมนี่ยิ่งหนักเข้านะครับ ถ้ามีปัญหานี่เราเดินหนีได้เราต้องหนีไปก่อนอย่าเพิ่งมาต่อสู้ เหมือนกับ ท่อนไม้มันมากับน้ำแรงๆนี่เราจะเอาอะไรไปขวางมันขวางไม่ได้
เดือกเดือกมารีราเริ่มออกยกเหล่ากอกละอมเกินอมเกิน
ช่วงที่3สนับสนุนโดย AIS นะครับมาฝั่งของพี่ยงกันบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างเห็นลีลาของ น้องอินไปแล้วครับ
โอ้ลีลานี่ลูกไพรไหมแท้ใช่ไหม ลูกแพรไหมไทย วันนี้น้องอินทำได้เนียนมากเลยลูกถึงจะเต้นยังไงน้องอินก็ยังร้องดี ในช่วงร้องหมอลำก็ดีช่วงร้องลูกทุ่งก็ดี ชอบนะในเรื่องของการร้องเพลงวันนี้ถือว่าเป็นศิลปินที่สามารถหาเงินซื้อแพะได้อีกเป็นร้อยๆตัวเลยน้องอิน จริงๆนะ พูดได้เลยว่าคือเศรษฐีแน่ๆ ขอให้โชคดี
ครับขอบคุณมากครับ พี่ลิงครับเชิญครับ
โอ้ยสิวานังฟังเอ็งนี่นี่โอ้ย เหมือนโคบานกำลังมาร้องหมอลำอยู่ ผมว่า ความฝันของคุณต้องเป็นจริงแน่นอนคุณจะได้เป็นโคบานเป็นตัวอย่างของเยาวชนเป็นตัวอย่างของคนในหมู่บ้านคุณต้องเป็นเกษตรกรดีเด่นแน่นอน
ขอบคุณครับพี่ลิง พี่ไฮครับเชิญครับ
อิน คนเลี้ยงแพะเป็นนัก business ตัวยงเลยนะต้องบอกว่า ไม่ได้อยู่แค่นี้แน่นอน
คือแพะเขายิ่งใช้มากขึ้นทุกวันนี้
ใช่ค่ะพี่
เพราะเขาจะเอามารับบาป
อายุแค่นี้หนูคิดได้ขนาดนี้หนูทำได้ขนาดนี้30รวยขอให้รวยรวย
ขอบคุณครับพี่ไฮ พี่รุ้งครับ
บอหล่าเอ้ยเย่มักแห้งเด้อสมองโตนี่ดีแห้งป.6ก็คิดได้นอนเบาก็พอกับแม่นี่แม่นคอยในห้องไห้แล้วง่วมส้มแซวแล้ว แบบโอ้โหแบบคิดได้ยังไงอ่ะคือแบบว่าคือชื่นชมเขาจริงๆเขาทำได้ดีทั้งสองอย่างคือเขารักการร้องเพลงเขาก็ไปร้องเพื่อที่จะเอาเงินมาทำธุรกิจของเขาเลิศ อีแม่ ให้ลูกจะมาขอข่อยเด้อ อยากได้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  สุดยอดชอบมากค่ะ เก่งเก่ง
ขอบคุณครับพี่นุ๊กครับ เชิญครับพี่เอกครับ
ลูกที่เกิดมาอยู่ในครอบครัวเนี่ยมีลูกอยู่หลายประเภท ลูกที่สามารถสร้างฐานะให้กับพ่อกับแม่ได้เขาเรียกว่า เป็นลูกที่ลูกมั่งลูกมีลูกค้ำลูกคูณ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอภิชาตบุตรหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความคิดนี้ยังคงยึดมั่นถือมั่น และเดินทาง ไต่หาลำแสงนี้ไปสู่ดวงดาวให้ได้นะลูก
ขอบคุณครับพี่เอกครับ เชิญครับ
สิ่งที่พี่จะพูดกับน้องนะครับ พี่มีพูดได้อย่างเดียวเลย
ว่า
คิดได้ยังไงอ่ะ สุดยอดมากเลยนะ และทุกวันนี้เรามีความสามารถพิเศษคือร้องเพลงเพราะด้วย และก็ร้องเพลงเพื่อจะไปหาเงินมาซื้อแกะ
แพะ
เลี้ยง ฟังพี่ คนที่คิดแบบนี้เนี่ยนะ มันมาทั้งพร้อมโชคและวาสนา เราไม่ต้องไขว่คว้าเพราะเราเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่ว่าพี่เชื่อว่ามันอยู่ที่วาสนา คนคิดแบบนี้
วัฒนะใช่วัฒนะนะส่งเกียรติ
ไม่ใช่ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดหมายถึงว่า
ฟังมันก่อนอาจารย์
คือฟังพี่ก่อนว่า คนเราเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้ แต่มันเลือกที่จะเป็นได้ไง ขอให้น้องประสบความสำเร็จ ดูจากโง่เฮงแล้วมันต้องเป็นเสี่ยคิดแบบนี้มันต้องเป็นเจ้าสัวแต่อยู่ที่ว่าน้องจะทำวันนี้ให้มีอนาคตหรือเปล่า
มันพวกเลีย พวกลี พวกลี พวกลีสุดยอด
และช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยเลยนะครับและผู้ที่ส่งเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณสังเวียนพันจันดานะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเขียนเข้ามาว่า เกิดเป็นคนต้องฮึดสู้ดูสักตั้ง แม้บางครั้งอาจจะดูสู้ไม่ไหว ยังดีกว่ามัวท้อแท้แพ้เรื่อยไป สู้สุดใจชัยชนะยังพอมีได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ค่ำคืนนี้สนุกมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าช่วงหน้าเราจะต้องมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นขวัญใจคุณผู้ชมทั้ง100ท่านและคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปช่วงหน้าลุ้นกันต่อครับ
ผมอยากได้เงินไปใช้หนี้ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับผมมดแดงน้อยหมายเลข15ครับผม
ผมอยากได้เงินไปเปิดฟาร์มแพะทำความฝันให้เป็นจริงช่วยโหวตด้วยนะครับอินหมายเลข16ครับ